คนใต้รักนายกตู่ ลุงตู่ครับ คนใต้รักลุงตู่จังหู
รักลุงตู่ เบอร์ 22
ครับผม คือในส่วนตัวผมก็ว่าทางลุงตู่ก็ได้มีสวัสดิการอะไรแบบเนี้ยครับ บัตรลุงตู่เนี่ยครับ ได้มีสวัสดิการอะไรก็ดีนะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งก็เปิดประเทศมาหลังโควิดก็ทำให้มีรายได้ดีขึ้น นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่แหลมสมิหลาก็มากขึ้นครับ ก็โอเคครับ ให้ลุงตู่สู้ๆ ครับ
เหตุผลที่ชอบลุงตู่เข้าถึงคน และก็มีบัตรสวัสดิการให้คนจน ช่วยเนี่ยคนจนเนี่ยได้มีตังค์ซื้อข้าวซื้อแกงกัน คนสงขลาชอบลุงตู่ครับ
ที่ชอบลุงตู่เพราะแต่ละเดือนน่ะ เรายังมีเงินที่ซื้อข้าวสารได้ ถ้าเราขัดจริงๆ แล้วเราไม่มีเงินสักบาท สิ้นเดือนเนี้ยเราไม่มีเงินที่จะใช้แล้วอะ แต่เราก็ยังมีวันที่ 1 เราก็ยังมีกำลังใจที่จะใช้เงินส่วนนี้ได้ พูดถึงเราประทังชีวิตไปได้อะ แต่ว่าที่ผ่านมาที่รัฐบาลอื่นเราไม่เคยได้อะไรเลย ถึงจะเลือกเข้าไปก็เราก็ไม่มีความหมาย กี่ปี 50 กว่าปีเพิ่งมาได้ใช้เนี่ย ได้ใช้เงินของรัฐบาลเนี่ย ตอนลุงตู่เป็นเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ลุงตู่เปิดประเทศก็พี่ว่ามันก็ดีขึ้น คนก็เข้ามาเที่ยวเยอะขึ้น ถูกไหมคะ คนจีน คนมาเล คนสิงคโปร์อะไรก็เข้ามาอะไรเนี่ย โรงแรมเขาก็ได้เปิดกิจการ
พี่ชอบในตัวลุงตู่ เพราะลุงตู่เป็นคนชัดเจน อยากฟังก็คือฟัง ไม่อยากฟังก็ไม่อยากฟัง
22 มาแล้ว
ลุงตู่
ลุงตู่